โอ๊ยเฮ้ย เฮ้ยน้อง ลุกก่อนเป็นอะไรมากไหมเนี่ย
คุณขับรถอะไรวะเจ็บขนาดนี้ขาผมหักแล้วมั้งเนี่ย
เออพี่ขอโทษนะน้องพี่ไม่ได้ตั้งใจอะ
ไม่รู้แหละคุณต้องรับผิดชอบผม ถ้าคุณไม่รับผิดชอบผมนะผมจะแจ้งเจ้าหน้าที่ฟ้องร้องให้คุณหมดตัวเลย
ใจเย็นๆนะน้องนี่พี่ก็กำลังจะพาน้องไปโรงพยาบาลอยู่เนี่ยไง
นี่คุณ คุณทำเขาเจ็บขนาดเนี้ยคุณต้องพาเขาไปอยู่บ้านเรานะเพื่อดูแลเขา
จะบ้าเหรอคุณไอ้หนุ่มเนี่ยเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้
หรือว่าคุณอยากจะโดนฟ้องล่ะ เลือกเอา
ผมอยู่ง่ายกินง่ายนะครับสบายใจได้
เห็นไหมคุณ
เออเออถ้างั้นก็พาไอ้หนุ่มนี้ไปหาหมอก่อนแล้วกัน ไป เอาค่อยๆลุกนะ ไปคุณเปิดประตูรถ
แฟง คิดถึงพี่ไหมจ๊ะ
อ๋อคิดถึงสิครับเจ้าหญิงของผม
นี่เธอใช้น้ำหอมผู้หญิงด้วยเหรอ
เออ ผมจะเป็นผัวออกสาวบ้างไม่ได้เหรอครับ ลุกเลยครับขาผมชาหมดแล้วอ่ะ
จะไปไหนอะ
เออ ออกไปข้างนอกไงครับอยู่แต่บ้านมันเบื่อ
ไม่ได้ ถ้าผัวฉันไม่เห็นเธอเดินได้แบบนี้นะแผนเราล่มแน่นอน
ผมจะระวังตัวอย่างดีเลยครับผัวคุณนะไม่มีทางจับได้แน่นอน
ก็ได้ ระวังตัวด้วยนะ
ครับ
อุ๊ยมาแล้วเหรอคะพี่รอตั้งนาน
กว่าจะหนีเมียพี่มาได้อ่ะ
พี่เบื่อแล้วนะที่จะต้องมาหลบหลบซ่อนๆเรื่องของเราอะ โอ้ยแฟรงค์ เดี๋ยวพี่จะบอกเลิกกับเมียพี่แล้วมาอยู่กับแฟรงค์
ไม่ได้นะครับเมียคุณอ่ะที่ดินเยอะ เราต้องทำยังไงก็ได้ให้เมียคุณอ่ะโอนที่ดินมาให้เราทั้งหมด ทนอีกหน่อยนะครับ
อุ้ย กูสิต้องทนกับพวกมึงอีกนานแค่ไหน
นี่คุณรู้ด้วยเหรอ
เออ กูรู้มานานแล้ว
อย่าลืมแผนที่เราวางกันไว้นะครับ
มันจะสำเร็จเหรอเมียฉันน่ะถึงมันจะแก่แต่มันก็ฉลาดนะ
ไม่ต้องกลัวหรอกครับผมจะทำให้มันรักผมเอง
ทั้งหมดนั่นมันเป็นแผนของเธอเหรอตุ๊กตา
อีตุ๊ดโง่ มึงไม่ได้แอมกูหรอก มึงออกมาจากชีวิตกูซะ มึงด้วย ไอเด็กสารเลว